นะครับ เจอกันอีกแล้วกับพานโทนในดงน้ำเล็บเยี่ยว <laughs> นี่ครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมา ดูธรรมชาติที่ผึ้งมันหาน้ำหวาน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูครับ นี่นะครับ ธรรมชาติของผึ้งนะครับผึ้งเขาจะมาหาน้ำหวานนะครับ เต็มต้นเลยครับ นี่ครับกำลังดูดน้ำหวานเลย เห็นไหมเอ่ย ครับ เยอะแยะมากมายครับ นี่นะครับตัวผึ้งหลวงนะครับผึ้งหลวง พานโทนก็ดูช่องทางบินแล้ว นี่เขาบินออกไปทางนี้ครับ บินออกไปทางนี้ หลังโรงงานนั่นนะครับหลังหอพัก โรงงาน นะบินไปแล้วครับบินบินไปแล้ว โอ้โหบินเป็นสายเลยครับ ไปครับ งานนี้เสร็จโจรอีกแล้ว ดูนะครับ มีทั้งผึ้งหลวงผึ้งเล็กเลยนะครับ บินไปนู่นเลยครับ จับหลายสายหลายตัวแล้ว บินดิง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 ไปนู่นเลย ไปครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน ขอออกจากดงน้ำนี่ก่อนแอะโอ้ย แอะโอ้ย แอะโอ้ย โอ้โหกว่าจะออกจากดงน้ำนี่ได้ ดูนะครับ นี่ครับบินไปแล้วครับบินไปแล้ว นะครับครับ บินไปนู่นเลย ตามครับตามไปดู อืม พื้นที่ป่าก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีกี่สายแน่ บินไปทางนี้สายหนึ่งแล้วครับบินไปทางนี้สายหนึ่ง แล้วก็มาดูสายนี้ครับ เพื่อจะมีบินวก บินอ้อม ดูช่องนี้ครับ ก็มีบินออกมาเหมือนกันนะครับบินออกมาเหมือนกัน เออ เดี๋ยวขอนั่งจับตัวก่อนนะครับ อ่าครับ เราก็เดินมาใกล้ถึงแล้ว ยังไม่เห็นตัวนะครับ ไม่รู้ไปอยู่ต้นไหนนะครับ นี่ครับ โอ้เจอแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว หลังใหญ่ครับหลังใหญ่ ครับ โอ้โหน้ำปูดพอได้เลยนี่ โอ้โห ย้อนแสงนี่นะครับหืม ขึ้นยังไงล่ะครับเนี่ย จะขึ้นยังไงล่ะคราวนี้ เออเอา เห็นไหมครับ ตรงนี้ย้อนแสงนะครับ ตรงอื่นก็ไม่มี มุมถ่ายนะครับไม่มีมุมถ่าย นี่ครับ เห็นไหมครับ ในพุ่มนี่เลย โอ้ ดำปี จะเข้าไปยังไงเนี่ย เออ นะครับ <laughs> ปัญหาอยู่ที่ทางเข้านี่นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นต้นพุทรานะครับต้นพุทรา มีทางเดียวครับปีนกำแพง อืม มีทางเดียวครับปีนกำแพง ขอเชาะทางก่อนนะครับ เหงื่อแตกเหมือนกันครับ ครับเจาะปล่องเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย ครับพรานโทนก็ทำการเจาะปล่องเข้าไปแล้วนะครับ หนามเล็บเยี่ยวแล้วครับล้วนๆเลยนะครับ ครับ โอ้ สวย หัวน้ำ ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับแต่หลังกำลังเต็มเลยนะครับแบบนี้ กำลังเต็มเลย อ่อนสักหน่อยนึงเนี่ย เผลอๆจะได้ตัวอ่อนแค่โลเดียวนะครับนี่ แต่หัวน้ำต้องไปลุ้นเอานะครับ อยู่ขอบกำแพงเลยนะครับปีนกำแพงนี่ขึ้นไปหน่อยนึงแล้วก็ตัดได้เลยนะครับ ดูนะครับ โอ้ my god โอ้ my god เออ กำแพงก็สูงเหมือนกัน นี่นะครับ ไปครับจะไปทำครบ นะครับ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ หมวก ถุง ครบ พร้อมครับ ไปเลยครับ ลุยกันเลย ต้นนั้น อ่าครับเพื่อนๆเราไปกันเลย ขึ้นไปข้างบนนะครับ <laughs> อ่าครับเพื่อนๆเราก็ขึ้นมาถึงหลังเรียบร้อยแล้วนะครับดูนะครับ โอ้โหน้ำหวานนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆยอดนะครับน้ำหวาน หลังก็กำลังเต็มเลยครับ ยอดนะครับ เป็นไงครับ ก็พานโทนก็ลุยทุกงานนะครับ <laughs> อ่า ก็ไม่ได้เอาเอากล้องอยู่ข้างล่างนะครับกล้องอยู่ข้างล่างก็ต้องจับถ่ายเอา ครับ เดี๋ยวไปตีกันเลย อ่าเรามาอัปเดตกันนะครับ นี่นะครับ ตัวอ่อนสวยๆเลยนะครับ ได้ประมาณสองโลได้ครับ สองโลผิดคาดนะครับ ทีแรกคิดว่าโลเดียว <laughs> ผิดคาดได้สองโลนะครับ สองโลก็สี่ร้อยอ่าหนึ่งอย่างเสร็จไป นะครับ อย่างที่สองนะครับ ได้น้ำหวานปิดตานะครับ ปิดตาสวยงามเลยนะครับ ประมาณสักขวดครึ่งได้ครับ ประมาณขวดครึ่ง อ่าก็เอาแล้วครับ ขวดครึ่งนี่ก็หกร้อยอันนู้นอีกสี่ร้อยเป็นพันหนึ่งพอดีครับ รายได้ของพันโทนวันนี้ เดี๋ยวไปหาเห็ดกันต่อ ไม่รู้จะได้เปล่า <laughs> ไปครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลานะครับ สวัสดีครับ